สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเข้มๆเลยนะคะ เรื่องประวัติศาสตร์กัมพูชาค่ะ จากข้อมูลที่เรามีคือ ประวัติศาสตร์กัมพูชา อารยธรรม รุ่งโรจน์โศกนาฏกรรม ฟื้นฟู เราจะมากลั่นแก่นสำคัญให้เห็นภาพรวมการเดินทางอันซับซ้อนของประเทศนี้กันค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ
ตั้งแต่ยุคอารยธรรมโบราณที่ยิ่งใหญ่ ผ่านโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ๆ มาจนถึงความท้าทายในปัจจุบันเลย
ครับ ถ้าจะเริ่มเนี่ยต้องย้อนไปไกลเลยครับ ถึงรัฐแรก ๆ อย่างฟูนันกับเจนละ นู่นเลย ศตวรรษที่1ถึง8
อ๋อ ยุคแรก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ที่รับอิทธิพลอินเดียเข้ามาเยอะ ฟูนันนี่จะเด่นเรื่องการค้าทางทะเล มั่งคั่งมาก ส่วนเจนละจะขยายอำนาจทางบก แล้วก็แตกเป็นเจนละบกเจนละน้ำอะไรแบบนี้
อืแสดงว่ามีการปรับตัวมีการแข่งขันกันในภูมิภาคตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ถูกต้องครับ แล้วก็เข้าสู่ยุคที่คนรู้จักกันดีที่สุด ยุคพระนคร
ยุคทองเลยใช่ไหมคะ ปี 802 พระเจ้าชัยวรมันที่2ประกาศเอกราชจากชวา แล้วก็สถาปนาลัทธิเทวราช กษัตริย์เป็นเทพเจ้า อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
ที่แข็งแกร่งมาก ๆ แล้วความยิ่งใหญ่ของยุคนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องปราสาทหินอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่คือระบบชลประทานที่มหึมามาก ที่เรียกว่าบาราย
อ๋อ บารายที่เป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำใหญ่
ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่แค่อ่างเก็บน้ำธรรมดา คือมันเป็นวิศวกรรมขั้นสูงเลยนะ ที่ค้ำจุนสังคมเกษตรขนาดใหญ่ได้ทำให้มีกำลังสร้างมหาปราสาทอย่างนครวัด สมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่สองได้ไงครับ ที่สร้างอุทิศให้พระวิษณุ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วพอมาถึงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ที่สร้างนครธมปราสาทบายัน ท่านเปลี่ยนไปนับถือพุทธมหายาน แถมได้ยินว่าสร้างโรงพยาบาลเป็นร้อยแห่งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ร้อยกว่าแห่งเลย อันนี้น่าทึ่งมาก มันสะท้อนว่าอำนาจรัฐหรือบทบาทกษัตริย์เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องศาสนา เรื่องสงครามแล้ว แต่คือการดูแลทุกสุขประชาชนด้วย ก้าวหน้ามากในยุคนั้น
แต่ความรุ่งเรืองก็มีวันสิ้นสุดนะคะ
ครับ ปัจจัยภายนอกก็ชัดเจนคือการรุกรานจากอยุธยา ยึดนครธมปี 1431 แต่ปัจจัยภายในนี้ก็ซับซ้อน อาจจะเรื่องการเปลี่ยนศาสนาเป็นเถรวาทที่อาจจะกระทบความเชื่อเรื่องเทวราชเดิม หรือบ้างก็ว่าปัญหาสิ่งแวดล้อม การจัดการน้ำ
อืสุดท้ายก็ต้องย้ายศูนย์กลางอำนาจลงไปทางใต้
ใช่ครับ เข้าสู่ยุคหลังพระนครศตวรรษที่ 15 ถึง 19 คราวนี้กัมพูชาก็เหมือนตกอยู่ตรงกลางเลย ระหว่างสองอำนาจใหญ่คือสยามกับเวียดนาม
ต้องดิ้นรนน่าดูเลยนะคะช่วงนั้น เห็นว่าเสียดินแดนปากแม่น้ำโขงให้เวียดนามด้วย
ครับ เป็นยุคที่ต้องปรับตัวเพื่ออยู่รอดจริง ๆ จนกระทั่งฝรั่งเศสเข้ามา
อ่าฮะ
ปี 1863 พระเจ้าอยู่หัวนโรดมก็ยอมเข้าอารักขาฝรั่งเศส ส่วนหนึ่งก็เพื่อคานอำนาจเพื่อนบ้างนี่แหละครับ
แต่กลายเป็นว่าฝรั่งเศสก็ค่อยๆ รวบอำนาจไปเรื่อยๆ สินะคะ จนรวมเข้ากับสหภาพอินโดจีนไปเลย
ถูกต้องครับ มันก็เป็นดาบสองคม ผลกระทบยุคอาณานิคมก็เยอะ เศรษฐกิจก็เน้นปลูกยางพาราส่งออก มีการเอาแรงงานเวียดนามเข้ามา ก็สร้างความขัดแย้งอีกแบบ
แต่ก็มีมุมดีเหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างเรื่องการศึกษาตะวันตกที่ทำให้เกิดปัญญาชนรุ่นใหม่ ๆ ขึ้นมา
ใช่เลยครับ กลุ่มนี้แหละที่มีแนวคิดชาตินิยม แล้วก็มีบทบาทสำคัญมากหลังสงครามโลกครั้งที่สอง พอฝรั่งเศสอ่อนแอลง สมเด็จพระนโรดมสีหนุก็ทรงใช้การทูตเลย เรียกว่า Royal Crusade
ค่ะ
จนได้เอกราชสมบูรณ์ในปี 1953
แต่พอได้เอกราชมาแล้ว ศตวรรษที่ 20 นี่ โอ้โห กลายเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายที่สุดเลย ยุคสีหนุพยายามจะเป็นกลางในสงครามเย็น แต่การยอมให้เวียดนามเหนือใช้เส้นทางโฮจิมินห์ในประเทศนี่เสี่ยงมากเลยนะคะ
เสี่ยงมากครับ แล้วผลก็คือ ดึงประเทศเข้าสู่ความขัดแย้งเต็มตัวเลย จนเกิดรัฐประหารปี 1970 นายพลลอนนอที่สหรัฐหนุนโค่นสีหนุ ตั้งสาธารณรัฐเขมร
แล้วก็ตามมาด้วยสงครามกลางเมือง แล้วก็เรื่องการทิ้งระเบิดของสหรัฐในชนบทที่ว่ากันว่าหนักมาก
หนักมากครับ แล้วหลายคนก็มองว่าไอ้การทิ้งระเบิดนี่แหละ คือปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ชาวนาตามชนบทจำนวนไม่น้อยเลยนะ หันไปเข้าร่วมกับเขมรแดง มันซับซ้อนมากครับ
แล้วก็มาถึงจุดที่ดำดิ่งที่สุด คือเขมรแดงยึดพนมเปญได้ปี 1975
17 เมษายน 1975 ครับ พอพอดกับอังกาซึ่งเป็นองค์กรปกครองลึกลับของเขานะครับ ประกาศปีศูนย์เลย คือล้มล้างทุกอย่างจริง ๆ เงินตราศาสนา ครอบครัวสถาบันต่างๆ
อพยพคนออกจากเมือง บังคับใช้แรงงาน
ใช่ครับ คือความพยายามจะสร้างสังคมใหม่แบบอุดมคติที่มันสุดโต่งมาก ๆ ด้วยการทำลายรากเหง้าเดิมทั้งหมด เกิดการสังหารหมู่คนที่ไม่ต้องการ ที่เรียกว่าคนใหม่ พวกชาวเมือง ปัญญาชน คนที่เกี่ยวกับระบอบเก่า ชนกลุ่มน้อย ที่ทุ่งสังหารที่คุกตวนเสลง S21
ตัวเลขผู้เสียชีวิตนี่น่ากลัวมากนะคะ ประมาณ 1.5 ถึง 2 ล้านคน ในเวลาแค่ไม่กี่ปีเอง
ใช่ครับ 3 ปีกว่าๆเท่านั้นเอง มันเป็นตัวเลขที่สะเทือนใจมาก แล้วก็จินตนาการถึงความโหดร้ายได้ยากจริง
ระบบนี้จบลงเพราะเวียดนามเข้ามาแทรกแซงปี 1979 แต่สงครามก็ยังไม่จบง่ายๆ
ๆ ครับ ยังมีสงครามกลางเมืองต่ออีกเป็น 10 ปี จนต้องมีข้อตกลงสันติภาพปารีสปี 1919 แล้วก็ภารกิจของ UNTAC เข้ามาช่วยจัดการเลือกตั้ง ฟื้นฟูประเทศ
รวมทั้งการพยายามนำคนผิดมารับโทษผ่านศาลคดีเขมรแรง ECCC ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แม้จะมีข้อจำกัดเยอะ แต่ก็ถือเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ที่สำคัญ แล้วก็ให้พื้นที่กับเหยื่อด้วย
แล้วพอมาถึงปัจจุบัน กัมพูชา การเมืองก็อยู่ภายใต้พรรคประชาชนกัมพูชาหรือ CPP มายาวนานเลย มีการส่งต่ออำนาจให้รุ่นลูกคุณมาเนตปี 2023
ครับ ก็ถูกมองว่าเป็นรัฐพรรคเดียวโดยพฤตินัยไปแล้ว ส่วนเศรษฐกิจก็โตเร็วมากนะครับ ท่องเที่ยวสิ่งทอ ก่อสร้าง
โดยมีจีนเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่มาก ๆ เลย ซึ่งก็เห็นได้ชัดจากโครงการล่าสุดที่พูดถึงกันเยอะ คือคลองฟูนันเตโช
อ่าครับ โครงการนี้ก็น่าสนใจมากในเชิงภูมิรัฐศาสตร์เลยนะ คือมันอาจจะไปกระทบสมดุลกับเวียดนามได้ แล้วก็สะท้อนยุทธศาสตร์การต่างประเทศของกัมพูชา ที่ดูเหมือนจะยังคงต้องสร้างสมดุลอยู่ตลอดเวลาระหว่างมหาอำนาจ
ค่ะ
อย่างตอนนี้ก็คือ จีนกับสหรัฐแล้วก็ตะวันตก เพื่อความอยู่รอดเพื่อการพัฒนา ซึ่งมันเป็น pattern ที่เราเห็นได้ชัดเจนตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานของเขาเลย
จริงด้วยค่ะ พอฟังภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เห็นชัดเลยว่ากัมพูชาผ่านอะไรมาเยอะมากจริง ๆ จากจุดที่รุ่งเรืองสุดๆ ของอารยธรรมนครวัด สู่จุดต่ำสุดในยุคเขมรแรง แล้วก็การดิ้นรนพื้นฟูในปัจจุบัน เป็นเรื่องราวที่ทั้งน่าทึ่งแล้วก็ซับซ้อนมาก
ครับ ดังนั้นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูก็คือ เมื่อเรามองประวัติศาสตร์การสร้างสมดุลอำนาจที่กัมพูชาทำมาตลอดเนี่ย การที่ปัจจุบันเขาผลักดันโครงการใหญ่อย่างคลองฟูนันเตโช ที่เชื่อมโยงกับจีนอย่างชัดเจนแบบนี้ มันกำลังบอกใบ้อะไรเราเกี่ยวกับทิศทางในอนาคตของกัมพูชา การแสวงหาความเป็นอิสระ หรือการวางตำแหน่งตัวเองในภูมิภาค มันจะเปลี่ยนไปไหมอย่างไร ก็น่าติดตามครับ